สวัสดีค่ะ ด้วยความเสาะแสวงหาของกินของแซ่บค่ะ แม่ใหญ่หนิงกับธิดาพรกับมาพี้ละ มาบ้านผักบุ้งค่ะพี่น้อง หมู่บ้านแห่งข้าวเม่า ข้าวเม่าหอมๆ อ่อนๆ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เฮาพ้ออยู่นี่ล่ะ เพิ่นแล่นรถขายอยู่ข้างหนทางพี่น้อง นี่มาเบิ่งกรรมวิธีการทำค่ะ เพิ่นคั่วใส่เตาฟืนตั๊ว แล้วก็มีเครื่องกวน กวนเอาความร้อนคั่วให้มันเข้ากัน เพิ่นเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดดีดีค่ะพี่น้อง เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ข้อยก็หัวแต่เคยพ้อคือกันนี่ล่ะ ก็จะแม่นเพิ่นเฮ็ดดีฮ้ายเนาะ หมุนไปพร้อมกันรวยๆ รวยๆ รวยอยู่ มื้อนี้บังเอิญมาทำธุระทางอันเมืองอุดรธานีค่ะ ก็เลยไปพ้อแม่ใหญ่หนิงพอดี ข้อยก็เลยตุ้มกันไปซั้นนี่ ป๊าป๊าป๊า ว่าซั่น ข้อยอันกำลังสิไปเอาข้าวเม่าพอดี ธิดาพร ว่าซั่น เข้าไปนำข้อยซะเป็นหยัง ว่าซั่น ก็เลยได้แวะมาพอดี โอ้ย จะแม่นข้อยเป็นบุญตาคักเนาะ ได้มาพ้อเขาเจ้าเฮ็ดข้าวเม่า ก็บ่เคยเห็นอันวิธีการเขาเจ้าคั่วข้าวเม่าจักเทื่อดอกค่ะ มีแต่แบบว่าตำแบบวิธีธรรมชาติเนาะ แต่กี้ปั่นใส่จักรยานรถเนาะ แล้วก็เอามาตำตำตำเองเนาะ นี่ มื้อนี้มาพร้อมทีมงานหลายคนนะ ทั้งน้องๆ แอดมินของอันแม่ใหญ่หนิง คั่วไป คั่วไป ข้อยก็ โอ้ย อ่อนซ้อน ย่างไปหม่องใดข้อยอ่อนซ้อนข้าวเม่า หอมฮวยฮวยอยู่ อันนี้เป็นข้าวที่เพิ่นตากไว้ ตากไว้จากอันขึ้นมาจากน้ำซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ เตรียมสะเด็ดน้ำแล้วก็ผึ่งไว้ ยามนั้นก็ไปลงคั่วใส่หม้อค่ะ ข้อยก็หาซอกลอกแซกแซกสลดสลนหาเบิ่งอันนั้นอันนี้ของเขาเจ้านี่นะ เพิ่นจะเฮ็ดตั้งไว้เป็นกะซ้ากะซ้าค่ะ มีสามสี่กะซ้าละตั้งข้างๆ เตา ต่อมาค่ะพี่น้อง สิเป็นบ่อเนี่ย บ่อที่เพิ่นแช่ข้าว ล้างข้าว อันนี้เป็นข้าวที่เขาเจ้าเกี่ยวมาจากไร่จากนานี่ขึ้นมา เอามาวางไว้นี่ เพื่อจะเอามาแช่ข้าว ล้างน้ำ แช่ เพิ่นว่าวิธีการหม่าข้าวเปียก <laughs> อันนี้ตามวิธีการเข้าใจ มาฮอดขั้นตอนวิธีการเอร็ดอร่อยแล้วค่ะพี่น้องคะ การตำข้าวเม่า ข้อยมาฮอดข้อยแบบว่าข้อยทึ่งมาก แล้วข้อยก็ตื่นเต้นขนคิงลุกเป็นตาหน่าย โอ้ย เข้ามามันด้วยความเขียวขจีของข้าวเม่า เขียวธรรมชาติอีหลีอีหลอ ขอหลอกแคแลอีหลีค่ะ เบิ่ง ก็มีผู้บ่าวส่ำน้อยสองสามคนนี่ล่ะมาเฮ็ดซอย เฮ้ย กระชุ่มกระชวยหัวใจ อันแรกแม่ใหญ่หนิงก็เจิมก่อนหมู่เนาะ เข้าไปตักข้าวเม่าออกจากเตาที่เพิ่นใส่สากใหญ่ๆ น่ะค่ะ นั่นตำตึกตุกตึกตึกตึกอยู่นั่น ตำแล้วแล้วเพิ่นก็ตักออกมา ตักออกมาใส่อันกะละมังใหญ่ บัดนี้ก็มาโสกันว่า อุ้ย ข้อยอันสิลองฮ่อนเบิ่ง อันซะเป็นหยังยายหนิงก็เป็นตาฮ่อนดีแท้เนาะ เห็นเขาเจ้าฮ่อนเบิ่งๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้คือเจ้าของข้าวเม่าเพิ่นฮ่อน เพิ่นเฮ็ดเป็น เป็นตั๊ว นั่นเห็นบ่ ฮ่อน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  เพิ่นว่าเอาคัดเอาเม็ดงามๆ เม็ดงามๆ ข้าวเหม่า อันนี้สิเป็นโรงสีน้อยหนึ่ง โรงสีน้อย สีข้าว สีข้าวลงมา สีข้าวลงมา เอามาถ่อนใส่กะละมังน้อยล่ะค่ะ โรงสีเล็กๆ โอ้ย ข้อยออนซอนข้าวเหม่าพี่น้อง หอม หอม <laughs> ผู้เพิ่นมักข้าวเหม่าคือสิ โอ้ย กินเอาไปซงใส่บักพร้าวอ่อนๆ ซงใส่น้ำตาลคือสิแซ่บเนาะ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสากมัน จั่งมาตำไวกะด้อกะเดี้ยแท้ จึ๊ด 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 <laughs> อันนี้สิเป็นกากที่เพิ่นฮ่อนออกมาแล้ว เป็นกากข้าว กากเม็ดข้าวนี่ล่ะค่ะ ตึกตัก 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 โอ้ ออนซอนสมัยตะกี้เนาะ อันตำข้าว ตำข้าวเกรียบแหม เอาคนนี่ล่ะ ตำเอา นี่ล่ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ สากใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ ตำลงไป แล้วก็มีแนวคนอัตโนมัติ <laughs> อู้ย เห็นแล้วออนซอนค่ะ อันนี้จะเป็นโรงสีนี่ เพิ่นกำลังแหย่ข้าวลงไปให้มันแล่นลง อันนี้ที่เพิ่นสีมาน่ะ เพิ่นก็ใส่ถุงไว้เพื่อเตรียมตัวจะไปซีลสุญญากาศค่ะ ซีลแบบสุญญากาศเลย เป็นการถนอมข้าวเหม่า บ่ให้รสชาติหอมกรุ่นอยู่ตลอดเวลา ข้อยเอาไปมาข้อยก็เริ่มจะสนใจวิธีการฮ่อนข้าวเหม่าแล้ว ข้อยต่อคิวเรียงคิวแม่ใหญ่หนิงเนี่ย ยายเอาข้อยเฮ็ดนำแหน่ <laughs> แม่ใหญ่หนิงลาวก็ช่ำชองเชี่ยวชาญขนาดเลย ช่ำชองในการฮ่อนนะ เพิ่น บุ้ย ฟัดข้าว ด้วยกรรมวิธีแบบสละสลวยของลาว ข้อยก็ไปจกเบิ่งนำลาวล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยบ่เคยพ้อเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด โอ้ ก็ได้มาเห็นก็เบิ่ง ก็ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ได้ความรู้ดีอยู่ ได้ความรู้ที่ดี อุ้ย พ่อใหญ่นี่ก็ได้ ลาวก็ย่างอ่อนอัวคักเนาะ ตากล้องอะ แม่ใหญ่หนิงก็ได้ ข้อยเลยว่ายายเอามาให้ข้อยอันนั้นนำแหน่ เอามาให้ข้อยอันฟัดนำแหน่ ปันกันผู้ละฟัดสองฟัด <laughs> ลาวเฮ็ดแล้วฟัดหนึ่งนี่ ลาวสิเทใส่ว่าธิดาพรลองเบิ่งถ้าแม่ว่าซั่น เออ เอามายายข้อยสิลองเบิ่งกันน่ะ มา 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 ลาวว่า หมอธิดาพร โตมานั่งทางนี้ว่าซั่น บ่ ข้อยสินั่งทางนี้ล่ะ แสงจั่งเข้าหน้าข้อยดี หน้าข้อยจั่งขาว <laughs> เออ ซาว ซาวใส่เบิ่ง สิฮ่อนเป็นบ่บุ สิฮ่อนคือเพิ่นเฮ็ดบ่บุ แตว <laughs> โอ้ย ฮ่อนแหม ว่าเป็นฮ่อนข้าวละซองหาโลด เบิ่งการฮ่อนเพิ่นทีแรกกับฮ่อนธิดาพรเบิ่งดู <laughs> โอ้ย มาคือฮ่อนข้าวให้ไก่แท้เนาะ ผู้ขานี่เนาะ กินได้อยู่ค่ะ กินได้อยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ฮ่อนไปแหน่ ซาวแหน่ ฮ่อนเอาเม็ดงามๆ สวยๆ คัด แล้วก็มาเทใส่ซุมอันน้อยๆ ปลายๆ เนี่ยก็เอาไว้ถ้าอีก แปรรูปอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง เอา ฮ่อน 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 โอ้ย บ่คือดอกธิดาพร ไปถ่ากินอย่างเดียวโลดเจ้านั่น มึงจักเฮ็ดอีหยังมึงเนี่ย ฮอดแต่บ่ <laughs> ว่าแม่นห่อนบักไข่ผำ <laughs> หมู่กะท้วงในบ้าน หมู่กะหัวขวัญ เฮ็ดบ่คือกับหมู่ ยายหนิงน่ะเฮ็ดคือกว่า ธิดาพรข้อยก็เฮ็ดตามภาษาข้อยนั่นล่ะเนาะ เรียกกากมันออกพร้อมว่า โอ้ กาก กากก็ผสมมาหลายอยู่ กากข้าว เปลือกข้าว เก็บออกให้เพิ่นนำค่ะ ใกล้สิเต็มกะละมังหมดเด้ ข้อยมาเฮ็ด <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ